อย่างไรเขาก็ตั้งใจฆ่าตัวตายตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ก่อนจะตาย เขาขอฆ่าคนอื่นตายตามไปให้ได้มากที่สุด เท่าที่เขาจะทำได้ แรงจูงใจของคนร้ายเป็น pathological motivation ไม่มี common sense and logic อะไรเลย ที่คนทั่วไปจะเข้าใจได้ง่ายนัก สิ่งที่คนร้ายต้องการ คือการทำร้ายมนุษย์ทุกคนให้เจ็บปวดแสนสาหัสเท่าที่เขาจะมีปัญญาทำ และยังมีคนแบบนี้คอยตามดูอยู่ว่าสังคมจะมีปฏิกิริยาตอบสนองเช่นไร ถ้าสังคมเจ็บปวดแสนสาหัส เกลียดแค้นชิงชัง พวกเขาก็จะเรียนรู้ว่าการทำเช่นนี้ได้ผล พวกเขาชนะ เขาสามารถทำร้ายหัวใจมนุษย์เลือนล้านได้โดยการทำเช่นนี้ แล้วพวกเขาจะทำร้ายมนุษยชาติและสังคมไปทำไม คำตอบก็คือ พวกเขาเชื่อว่าสังคมควรได้รับการลงโทษนี้ ตอบแทนกับสิ่งที่ทำกับเขา จากมุมมองของพวกเขา ผู้ร้ายตัวจริงไม่ใช่พวกเขา แต่คือสังคม ซึ่งแม้จะฟังดูไร้ซึ่งตรรกะเช่นไร แต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขามองถูกบางมุม คือสังคมแบบไหน ถึงผลิตปีศาจที่เกลียดชังต้นกำเนิดมนุษย์ได้เยี่ยงนี้ ตอบ สังคมแบบเราเนี่ยแหละ
บทความนี้ก็แตกเป็นหลายส่วนนะทุกคน แตกเป็นหลายเสียงมากๆ แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ